บทที่54ยายของต้อม ตอนที่ก้อมกลับจากเที่ยวเรือนั้นเองเธอวิ่งขึ้นตึกโครมครามตามใจของตนเองด้วยคิดว่าตนเองเป็นใหญ่ที่สุดในบุษยานี้เสียงวิ่งลั่นตึกเป็นเหตุให้คุณนายจันถึงกับต้องออกมาดูพร้อมกับดูด่าขึ้นทันที เฮ้ยอาอีที่ไหนวิ่งเว้ยนี่มันบ้านคนนะไม่ใช่บ้านวัวบ้านควาย แกตะโกนต้อมหยุดวิ่งกึก อะไรกันยาย ต้อมถามไม่มีกลัวเกรง นั่นใครนั่น แกแลไม่เห็นเพราะอากาศขมุกขมัวเต็มที ต้อมเองแหละ ไอ้ต้อมเดินไม่เป็นหรือไงฮึ เดินน่ะเป็นดอกยายแต่ถ้าว่าเวลาเนี้ยอยากวิ่ง น้อยนางนี่อวดดี ก็ฉันมีดีจะอวดนี่ยาย ดีอะไรเองน่ะดียังไง อ๋อฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้นะสิยาย ต้อมไม่มีลดลาให้ นางต้อม จ๋า นางนี่อวดวิเศษมากเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวแม่ถลกหนังเสียเลยคนอะไรไม่รู้จักมีกิริยามารยาทวาจาสามหาว เขาว่านะสัญชาติกิ้งก่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ยายอย่ามาว่าฉันอย่างนั้นนะ จะว่าข้าจะว่ามันเป็นความจริงนี่นา ข้าพูด เชอะอย่าอวดดีไปเลยเจียมกะลาหัวไว้บ้างเถอะ ไอ้เราน่ะมันอาศัยแอบอิงใบบุญเขาอยู่หรอก จันว่า ยายน่ะสิต้อมย้อนอาศัยเขาอยู่ เองแหละเอง จันเอ็ดอึงเดือนนั้นได้ยินเสียงเอะอะก็รีบมาดูพอเห็นว่ายายหลานทะเลาะกันก็ซักถามลูกสาวก็สำออยเล่า แม่ เดือนเข้าข้างลูกสาว ทำไม จันเสียงเขียว แม่พูดอะไรน่ะ มันจริงๆข้าจะพูดนางต้อมมันอวดดีนักต้องสั่งสอนให้มันรู้จักตัวรู้สึกตัวเสียบ้างไม่เช่นนั้นมันจะกำแหงมากให้มันรู้ความจริงเสีย ยายสิอาศัยบ้านเขาอยู่แล้วยังมาว่าเจ้าของบ้าน ต้อมไม่เกรงกลัวเดือนเห็นเรื่องมันจะไปกันใหญ่จึงไล่ลูกให้ไปเสีย ดู ดูนะแม่เดือนฟังลูกสาวแกพูดบ้างที่ฉันจะพูดแกไม่ให้พูดฮะมันถูกเหรอจันเอะอะ ค่อยๆพูดก็ได้แม่เอะอะไปทำไมนิ่งเสียดีกว่าจ้ะ ไม่งั้นจะพากันไปลำบากทั้งพวก แม่ต้อมออกไปหน้าบ้านลูกเดี๋ยวเจ้าเข้ามาจะกินของกลางวันแล้วไปรับแขก เดือนไล่ลูกสาว น้าเต็มละคะ ต้อมยังถามถึงน้าสาว อย่าไปพูดถึงแม่คนนั้นเลยเกิดเป็นโรคบ้าอะไรก็ไม่รู้เอาแต่ปิดประตูห้องร้องไห้ อ้าวเป็นอะไรไปละคะนั่น น่ากลัวนะทูลจะดุเอาละมัง เปล่าไม่ใช่หรอกจะลูกแต่ไม่ใช่เรื่องของเด็กออกไปเถอะเราน่ะ ค่ะค่ะต้อมจะไปรับหน้าเจ้ายอดขวัญ ต้อมรับคำและเดินจากไปปล่อยให้แม่และยายอยู่กันตามลำพัง เดือนนั้นพอเห็นลูกสาวพ้นไปก็เอ่ยขึ้นทันที แม่ ฉันอยากจะลงโทษแม่ให้เจ็บๆเหลือเกินเดือนว่า ทำไมจะมาลงโทษแม่กันทำไมแม่เดือน เออดีนี่แปลกเหลือเกินทั้งลูกทั้งหลานกรรมกรรมของฉันเอง จันเอะอะพร้อมกับตีอกชกตัวเอง มีอย่างเหรอเอาเรื่องความเป็นความตายมาพูดกันได้นี่แล้วกันแม่จะเสียผู้ใหญ่นะไม่ระวังไว้บ้างแล้วก็จะพากันลำบาก เดือนยังว่าต่อไป ก็มันอวดดีให้มันลำบากซะบ้างชาติคางคก ยก ชาติคางคกยางหัวไม่ตกก็ไม่รู้สึก จันเถียง ก็มันเด็กนี่จ๊ะแม่ก็อย่าไปถือสาหาความกันอีกเลยอย่างหนึ่งมันรู้เมื่อไหร่ล่ะว่าลูกเป็นลูกเต้าเหล่าใครถ้าเผื่อมันรู้มันก็คงไม่กำแหงอย่างนี้หรอกแม่ ก็เล่าให้มันรู้สิบ้างสิ จันเถียง โธ่แม่พูดเอาแต่ได้ก็ผลเสียละจ้ะจะทำยังไงเสียทั้งต้อมทั้งฉันทั้งแม่และทุกๆคนที่อยู่ใต้ชายคานี้ก็ต้องลำบากหมด แม่ต้องคิดให้มากๆไอ้ลำบากที่ต้องออกจากบ้านนี้น่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอ้เรื่องตำรวจนี่สิฉันไม่ค่อยจะชอบ ลูกสาวอ้อนวอน ไม่ชอบก็ต้องทนอย่าขืนมีลูกอย่างนางคนนี้ จันตอบลูกสาว แม่จ๋านึกว่าเห็นแก่ลูกเธอจ้ะอย่าถือสามันเลยเถอะ แล้วฉันจะว่ากล่าวมันให้ ข้าว่าแกน่ะสิจะโดนมันว่ากล่าว จันคอนให้ จริงๆแม่ฉันจะดุมันให้ เดือนรับเป็นมั่นเป็นเหมาะ บอกให้มันรู้ว่าอย่ากำแหงให้มากนัก กำพืชมันไม่ได้สูงจนลอยฟ้าดอกอย่าลืมตัวถ้าแม่เดือนไม่ว่ากล่าวฉันจะว่ามันเองและอย่ามาโทษฉันนะยะ จันโกรธมากทั้งแม่และลูก นั่งพูดกันถึงเรื่องนี้ครู่หนึ่งเดือนก็ไปห้องอาหาร อุ๊ย ไอ้หนูเอ้ยไอ้หนูข้าหิวข้าวหิวข้าวข้าหิวไม่มีใครเอาข้าวมาให้ข้ากินเลยโอ้ยข้าหิวข้าหิวโอ้ยข้าหิวข้าวมันจะแกล้งให้ข้าอดตายข้ารู้น้ำขอน้ำไอ้หนูขอน้ำขอข้าวโอ้ยหิวจันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกงขอข้าวขอข้าว เสียงตะโกนลอยๆดังมาจากกระท่อมหลังน้อยไม่หยุดเด็กรุ่นที่กำลังถือจานข้าวราดแกงมาเร่งฝีเท้าขึ้นอีกหน่อย ตาพ่วง หิวมากเหรอ เธอถามเมื่อถึงประตู ใคร ใครมา พ่วงถาม ฉันเอง ไอ้หนูไงล่ะ ทำไมตาไม่เห็นเหรอตา ไอ้หนูตอบ ไม่เห็น ตาข้ามัว ลมมันขึ้น มันหิวข้าวจนหูอื้อ อ้อ ไอ้หนู ไหนข้าว ไหนน้ำหึ ข้าวกับน้ำ ข้าวกับน้ำ ส่งมาส่งมา ข้าหิว ส่งมาเร็วๆ พ่วงเร่ง เอาจ้ะ ข้าว นี่น้ำ อย่ากินทีละมากๆ อย่างนั้นสิตาพ่วง ค่อยๆกินจ้ะ ไม่มีใครเขามาแย่งหรอก สุทัศน์ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ ขอบใจมาก ไอ้หนู ขอบใจมาก ขอบใจมาก ไม่เอายานะไอ้หนู ข้าเกลียดยา ข้าเกลียดยา มันทำให้ข้าอึดอัด ปวดหัว อยากตาย ไม่เอายานะ ไอ้หนูนะ จ้าจ้า ไม่เอายาก็ไม่เอา สุทัศน์รับปาก ไอ้ใหม่ เสียงตวาดมาจากข้างหลัง สุทัศน์สะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ อ้าว ลุงเหมือน เธอแข็งใจทัก ไอ้เหมือนเหรอ ไอ้ทรยศ กินข้าวแดงแกงร้อน ไม่รู้จักบุญคุณคน ไอ้ทรยศ ไอ้เสียชาติเกิด ตาพ่วงด่า ทั้งไม่สู้จะรู้สึกตัวนัก เฮ้ยเฮ้ย อย่าอวดเก่งไปนักนะ ได้กินข้าวน่ะดีแค่ไหนแล้วรู้ไหม เดี๋ยวต้องกินยา ข้าไม่กิน ข้าไม่ชอบ เกลียด ไอ้ยาบ้า ยาบ้า พ่วงตอบ คนบ้าล่ะ มักจะเห็นผิดเป็นชอบเสียอย่างนี้แหละ ของดีว่าไม่ดี ต้องกิน เองต้องกิน เหมือนบังคับ ข้าไม่กิน มันเป็นยาพิษ ข้าไม่กิน ตาพ่วง กินข้าวซะก่อนเถอะ ยาเอาไว้กินทีหลัง หิวข้าวก็กินข้าวซะก่อนสิ เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่ให้กินข้าวนะ จะบอกซะก่อน สุทัศน์ปลอบ กินข้าว กินเข้าไป เหมือนดุ ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินยา พ่วงเอะอะ ไม่กินข้าวก็กินยา เหมือนบังคับ กินข้าว หิวข้าว กินข้าวจ้ะ กินข้าว แต่ไม่กินยานะ พ่วงเถียง ไม่กินก็โดนหวาย ชอบเหรอ หรือจะเอาเสื้อยืด เหมือนขู่ ไม่เอาเสื้อยืด ไม่เอา กลัว กลัวเสื้อยืด ไม่เอา ฮือฮือ กลัวเสื้อยืด ตาพ่วงกลัวจนร้องไห้ ไม่เอาเสื้อยืดก็ต้องกินยา เหมือนกำชับ สุทัศน์แสนสงสารต้องเข้าแก้ไข กินข้าวซะก่อนเถิดตาพ่วง กินข้าวก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง ไอ้ใหม่ เมื่อกี้เอ็งว่าอะไร จะไม่ให้ไอ้พ่วงกินยาเหรอ จะตามใจมันเหรอ เหมือนหันมาเล่นงานเด็กรุ่น โธ่ ลุงก็ไม่น่าถาม เรื่องอย่างนี้ไม่รู้จักไซโคมั่งเหรอ เราก็หลอกให้กินข้าวเสียก่อน ตามใจอย่างโน้นตามใจอย่างนี้ เสร็จแล้วพอกินน้ำเราก็เอายาใส่ให้ เรื่องเล็กจริงๆ ลุงแล้วก็ ไอ้ใหม่แก้ตัว เออ เออ ข้าโง่ไปหน่อย แต่เหมือนเพิ่งเข้าใจ ลุงเหมือนน่ะ เอาแต่เอะอะมะเทิงนี่นา มันก็ยุ่งนะสิ ฉันจัดการให้กินข้าว ไม่เห็นยุ่งเลยนี่ จ้า กลัวเองไม่ให้กินยานะสิ เหมือนว่า โธ่ แค่นี้ก็ต้องกลัวด้วย ลุงเอ้ย ก็ยาน่ะ มันรักษาโรค ฉันสงสารตาพ่วงออกจะตายไป ฉันอยากให้แกหาย ฉันก็ต้องเคี่ยวเข็ญให้แกกินน้ำเข้าไปเองนั่นแหละ ไอ้หนูอวด เออ เออ ดีแล้ว ดีมาก คนแก่ตกหลุมเด็ก ว่าแต่แน่นะลุง ทำไมไม่ส่งตาพ่วงไปโรงพยาบาลล่ะ เอามารักษาเองอย่างเนี้ย รำคาญตายเลย เป็นภาระเปล่าๆปี้ๆ สุทัศน์ถาม เฮ้อ นั่นมันเรื่องของเจ้านายว่ะ เจ้านายสั่งยังไงก็ต้องทำตาม เหมือนตอบ ใคร เจ้านาย ไอ้หนูซัก ก็คุณนายนะสิ จะมีใคร อ๋อ งั้นคุณนายก็เป็นคนเอาใจใส่ตาพ่วงเหมือนกันสินะ สุทัศน์ว่า คนอื่นไม่รู้เรื่องหรอก เรื่องไอ้พ่วงนี่น่ะ มีรู้ก็แต่คุณนายกับคุณนายจันเท่านั้น เหมือนตอบ อ้อ งั้นเด้อ เออ แต่เองอย่าเสือกพูดไปล่ะ เหมือนห้าม ไม่รู้นี่ว่าปิด ลุงเหมือน วันนั้นฉันยังชวนเจ้าแกมาเป็นเพื่อนเลย เอาข้าวมาให้ตาพ่วงกินตอนกลางคืน ไอ้หนูออกตัว เหรอ ตายละว่ะ เสือกพาเข้ามาทำไมฮะ ฉันจะไปรู้เมื่อไหร่ล่ะ ว่าเป็นความลับ ว่า แล้วแกว่ายังไงล่ะ ไม่เห็นว่าไง เห็นถามแต่ว่าคนบ้าเหรอ เท่านั้นแหละ เออ แกไม่สนใจอีกเหรอ ไม่เห็นสนใจนี่จ๊ะลุง มันเรื่องอะไรถึงได้ตะเลนเอาเจ้ามาที่นี่ ไอ้นี่วอนจะหาเรื่องไหมล่ะ เหมือนพาน หาเรื่องอะไรลุง ฉันน่ะ จะหาเรื่องอะไรน่ะ ฉันทำผิดพลาดไปเหรอ ไอ้หนูถาม เอ็งเกิดนึกยังไงฮะ ถึงไปเอาเจ้ามาด้วย เหมือนซัก ก็ยายแกบอกผีดุเนี่ยจ๊ะ ที่บ้านนี้น่ะผีดุ เพราะฉะนั้นเวลาไปมืดๆ ฉันก็ให้เจ้าไปเป็นเพื่อนด้วยนะสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องตกใจ ไม่เกิดเรื่องอะไรหรอกนะลุง ลุงก็กลัวไปได้ ไอ้เด็กว่า เจ้าแกถามหรือเปล่าว่าเป็นใคร เปล่าถึงถามฉันก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนอกจากว่าเป็นคนชื่อพ่วงเท่านั้น ทำไมละลุงทำไมจะต้องกลัวแกด้วยมันเรื่องอะไรนะลุง ไม่รู้ไม่ชี้โว้ยไปถามคุณนายสิวะ ธุระอะไรเดี๋ยวก็โดนด่าอีก ไม่เอาล่ะเอาตาพ่วงกินข้าวแล้วฉันกลับละลุงจะให้แกกินยาก็เชิญสิลุง สุทัศน์บอกพร้อมกับเดินออกจากกระท่อม เออไปเถอะกลับไปก่อนได้แต่อย่าลืมต้นไม้ที่เพิ่งลงใหม่ๆนะ จ้าไม่ลืมหรอกลุง ไอ้หนูรับคำว่าไงตะบางเอ้ย ตะบาง เที่ยงบ่นเอากับสามีอย่างพลันพาน ฉันน่ะไม่ว่าหรอก บางตอบเขาเป็นคนไม่ค่อยเอาเรื่องอยู่แล้ว ไม่ว่าได้เหรอคุณหนูของฉันน่ากลัวจะแย่แล้วล่ะนา โอ๊ยเรื่องอะไรจะแย่ฉันไม่เห็นแย่ลงเลยแม่เที่ยง บางค้าน โธ่อีตาบางเอ้ยแกตาบอดเหรอถึงไม่เห็นว่าคุณหนูมีอะไรอะไรกับเจ้าเขา เที่ยงกล่าว เปล่าฉันไม่เห็นมีอะไรหรอกแม่เที่ยง อะไรเหรอ บางตอบ ก็คุณหนูน่ะตกหลุมรักเขาเต็มและตัวแล้วรู้ไหมเที่ยงเล่าพางถอนหายใจใหญ่ ฮะ รักกัน ใครรักกัน ใครจะรักใครก็เจ้าน้อยของแกนะสิ อะไรมีเมียตั้งคนแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกซะเลย โธ่ฉันก็รู้แต่ฉันรักแม่เที่ยงก็พอแล้วนี่จะให้ทำอะไรอีกล่ะบางเถียง พอพอแกฟังฉันก็แล้วกันไม่ต้องทำอะไรหรอกเที่ยงสั่ง ฟังเรื่องอะไรล่ะจ๊ะเมียรัก บางหยอดเข้าให้ โธ่เอ้ยอย่ามารักมาเลิกเลยแก่แล้ว แหม แม่เที่ยงแล้วก็ใครๆเขาก็ว่ายิ่งแก่ยิ่งรักกันดีออกทำไมถึงไม่ชอบล่ะจ๊ะ เรื่องของเราน่ะพักไว้ก่อนเถอะอย่าพูดถึงเรื่องเจ้านายก่อนเถอะ ถ้าเจ้าน้อยรักแม่อะไรนี่แล้วก็แย่แล้ว บางออกความเห็นบ้าง ก็นั่นน่ะสิฉันน่ะว่าเวรกรรมมันมาประจนกันมากกว่านะ เมื่อรุ่นพ่อกับแม่ก็เป็นศัตรูกันพอถึงรุ่นลูกอาจจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกก็ได้ ฉันน่ะเห็นเงาไหวๆอยู่แล้วเฮ้อกุ้มใจแทนคุณหนูจริงๆเที่ยงเดือดร้อนขึ้นมาอีก ทำไมคุณทัดดาวทำไม บางถามอย่างสงสัย ไม่ทำไมหรอกแต่ถ้าว่ามันยุ่งๆมันจะยุ่งยังไงใครดีใครได้ถ้าคุณหนูรักเจ้าก็ต้องพยายามแข่งขันสิ ต้องเอาให้ได้ เราก็ต้องเป็นพวกพ้องอยู่แล้ว บางว่า มันจะแข่งขันกันได้ยังไง คนหนึ่งเป็นผู้หญิงสวยงามช่างออดออเซาะ ส่วนคุณทัดดาวของเราต้องเป็นเด็กผู้ชายหมื่นๆ ทำอะไรก็ต้องให้ขัดหูขัดตา แล้วมันจะแข่งกันได้ยังไง กางเกงขาสั้นกับกระโปรงน่ะ มันแข่งกันไม่ไหวหรอก เที่ยงคอนออกความเห็น เฮ้อ ฉันก็พลอยกุ้มไปด้วยแล้วล่ะสิ จะทำยังไงกันดีล่ะ บางเห็นพองด้วยเลยพลอยกุ้ม ลองช่วยกันคิดสิจ๊ะ ฉันจะคิดอะไรเป็นเล่า ฉันยกให้แม่เที่ยงเป็นช้างเท้าหน้าจ้ะ จะยังไงก็เอาทั้งนั้นเลย ตกลงเท่านั้น บางตอบ พ่อบาง จ๋า อะไรจ๊ะ แม่คุณ จำสัญญาณได้ไหม อ๋อ ได้จ้ะ ฉันจะรักแม่เที่ยงคนเดียว จนวันตาย โธ่ ก็แม่เที่ยงบังคับให้ฉันนอนท่องทุกคืน ทุกวันนี่จ๊ะ ทำไมจะจำไม่ได้ บางตอบไปตามใจคิดของตน ไม่ใช่ เลอะอีกแล้วไหมล่ะ หน้าหยิกนัก อ๋อ เรื่องห้ามบอกเจ้าเด็ดขาด ว่าคุณหนูเป็นใคร บางหัวเราะชอบใจ ใช่ใช่ เรื่องนั้นแหละ ทำไมถึงต้องซ้อมบ่อยๆนะ แปลกจริงๆเชียว ไม่ไว้ใจฉันบ้างเลยนะ บางสงสัย ไว้ใจน่ะ ไว้ใจ มีไว้ใจ ไม่ไว้ใจ ฉันจะแต่งงานกับพ่อบางได้เหรอ แต่ทว่าฉันอยากให้คุณหนูได้ความรักที่แท้จริง ต้องมีอะไรอื่นเคลือบแฝงหรือช่วยเหลือให้ได้พบรักแท้และเนื้อแท้อย่างเราเหมือนกัน อยากให้เป็นไปตามทางของมันเอง เราอย่าไปช่วยเป็นอันขาด ได้ ถ้าเผื่อแม่เที่ยงปรารถนาเช่นนั้นก็ได้ จะเป็นไรไปแล้ว เอาเถอะ ฉันรับรองจะปิดไว้เป็นความลับอย่างที่สุด บางรับคำ ขอบใจจ้ะ ไหนล่ะรางวัล บางก้มหน้าไปใกล้ๆ นี่แน่นี่แน่ รางวัล ขออะไรกันไม่ได้หยุด เที่ยงหมั่นไส้เลยหยิกให้เต็มแรง โอ้ อุ๊ย พอจะพอ วิทูลยังไม่เข้านอน เขายืนสูบบุหรี่อยู่ที่เฉลียงตึก นอนดูธรรมชาติอันสงบเงียบอย่างเป็นสุข แต่ไม่ช้าเขาก็เห็นร่างเด็กขึ้นไปบนตึก เอ๊ะ นี่มันไอ้หนูนี่นา มันเดินขึ้นไปบนตึกทำไมนะ ค่ำคืนดึกดื่นแล้ว น่าแปลกแฮะ ท่าทางลอกแลก เหลียวหน้าเหลียวหลัง เหมือนขโมยอย่างนั้นแหละ ไอ้นี่ ท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยแฮะ หรือจะแอบมาหาไอ้ต้อมมันวะ ไม่ได้การล่ะ ขืนอย่างนั้นล่ะ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาแน่ๆ ตามตำราเป่งเชียวนี่ ไม่ได้การ ต้องตามไปดู ชายหนุ่มรำพึง พลางเดินตาม หน่อยแน่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนตึกหรอกจะไปไหนก็ไม่รู้เอ้ยหรือจะลอบวางเพลิงวะคงไม่ใช่อ้าวนั่นเข้าห้องสมุดนั่นเองตายละหนังสือทั้งนั้นเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีทีเดียวแน่แล้วใช่ละมันจะจุดไฟเผาบ้านแน่ เปิดตู้หนังสือนี้แล้วเดี๋ยวคงจุดไม้ขีดเผาแน่จับซะก่อนเถอะชายหนุ่มคิดอย่างนั้นก็เอะอะขึ้นทันที เฮ้ยหยุดไอ้ใหม่เอ็งจะจุดไฟเผาบ้านเหรอ เขาตวาด โอ้คุณวิทูลไอ้หนูตกใจหันมาหน้าขาวซีด เออฉันเองแกนี่มันไส้ศึกนี่หว่าดูหรือนี่ถ้าฉันไม่เห็นทันคงเผาบ้านบุษยาให้เป็นจุนมหาจุนไปหมดสิ วิทูลปรักปรำ อะไรกันฮะจุดไฟอะไรกัน อ้าวก็จุดไฟเผาบ้านนี่ละสิ เอ๊ะ นี่ผมเปล่าฮะตายละผมโดนกล่าวหาร้ายแรงอย่างนั้นก็แย่สิฮะ มีอย่างหรือผมจะมาเผาบ้านดูสิไม้ขีดผมมีที่ไหนมีแต่ไฟฉาย แล้วแกมาทำไม เจ้ายอดขวัญจะให้ผมมาหยิบหนังสือเรื่องหัวใจนักรบฮะบอกว่าอยู่ตู้ขวามือชั้นกลางตอนซ้ายมือสุดนี่ไงฮะ สุทัศน์ตอบพร้อมกับยกหนังสือให้ดูประกอบ อะไรกันน้อยนะเหรอจะอ่านหนังสือ วิทูลสงสัย ฮะเจ้าน้อยนอนไม่หลับ อยากอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ฮะ ไอ้ใหม่ตอบ และแกทำไมต้องย่องมาด้วยล่ะ อ้าวก็ผมมันทะลึ่งตึงตังถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็ว่าเหมือนม้าดิดกะโหลกขืนไม่ระวังก็ต้องโดนไอ้โน่นไอ้นี่ตื่นกันทั้งบ้านละฮะ โธ่งั้นหรอกเหรอแล้วกัน วิทูลถอนใจโล่งอก คุณวิทูลฮะยังไม่นอนอีกเหรอฮะ ไอ้หนูถามทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ยัง พี่โถถามแปลกนี่ถ้านอนแล้วจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้หรือไอ้เบือก เขาว่า ผมหมายความว่ายังไม่ง่วงนอนอีกเหรอฮะ ยังจะทำไม ไม่ทำไมหรอกนะวันนี้เจ้าน้อยนอนไม่หลับอยากจะชวนคุณวิทูลไปคุยเป็นเพื่อนสักพักหนึ่งผมว่าดีกว่าอ่านหนังสือเป็นไหนๆไอ้หนูแนะ เออได้สิ ไปกันเถอะแกล่ะจะอ่านหนังสืออะไรบ้างไหม วิทูลถาม ไม่ละฮะขอบพระคุณผมไม่ค่อยชอบหนังสือนักหรอกฮะ ไอ้หนูสั่นศีรษะ ไม่ดีคนไม่ชอบหนังสือไม่ชอบอ่านไม่ชอบศึกษาคือคนที่หยุดอยู่กับที่ไม่เจริญแล้วล่ะ ชายหนุ่มสอน โธ่คุณวิทูลก็ทราบแล้วว่าผมเก่งแต่ไม่เป็นเรื่อง ไอ้เด็กหัวเราะหน้าเป็น นั่นน่ะสิฉันรู้แล้วแกมันเก่งนอกเรื่อง ฮะเก่งนอกเรื่อง ไปกันเถอะฮะเดี๋ยวเจ้าจะรอผมนานเดี๋ยวจะโดนเอ็ดอีก ไปก็ไป วิทูลตอบพร้อมกับเดินตามไอ้หนูไปยังเรือนพักของเพื่อนชาย ไอ้หนูนั้นพอถึงบันไดเรือนก็รีบวิ่งไปหา เจ้าน้อยก่อนพร้อมกับรายงานว่า เจ้าฮะคุณวิทูลสะกดรอยตามผมเข้าไปในห้องหนังสือนึกว่าผมจะไปเผาบ้านหรือไงแน่ฮะ เอ้าไปทำท่าไหนเขาล่ะเจ้าทูลถึงสงสัยเจ้าน้อยถาม มันเดินย่องกริบเหลียวหน้าเหลียวหลังชอบก้น ไอ้เราอ่ะมันแผลงเสมอทำอะไรให้ผิดธรรมดาเรื่อยเชียวดีแต่เขาไม่เอาปืนส่องเปรี้ยงเขาให้ล่ะ ชายหนุ่มผู้เป็นนายกล่าว โธ่ก็ผมจะไม่ให้มันเสียงดังนี้ฮะเจ้าต้องค่อยๆย่องหน่อยสุทัศน์ตอบ เป็นไงไปเหรอถึงนอนไม่หลับ วิทูลถามเพื่อน ปวดหัว ยอดขวัญตอบ ไปตากแดดที่สวนมากไปละมังเห็นยายต้อมเล่าว่าไปดูสวนระน้อย วิทูลว่า ตั้งแต่ส่งคนไปเฝ้ายังไม่ได้ไปดูเลย เป็นไงดีไหมไร่อ่ะ วิทูลถาม คนดูเขาก็ดูดีหรอก เป็นไงเห็นไอ้ต้อมมันบ่นอ่อยว่าของคนเนาะ คนของน้อยหัวแข็งมากกันเหรอ วิทูลถาม ใครไอ้หนูเหรอ เปล่าไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่ที่ไร่น่ะ อ๋อแม่เที่ยงเมียในบางเขาน่ะเขาเป็นคนเก่าแก่ ของคุณนายทางอะไรทางเมืองเหนือน่ะเขาขอเดินทางมากรุงเทพด้วยเป็นป้าไอ้หนูนี่แหละเขาชอบกับนายบางก็เลยแต่งงานให้เขา ยอดขวัญตอบ อ๋อเป็นเมียในบาง ใช่เขาเป็นคนอื่นมา คุณต้อมจะไปดูถูกให้เขาเป็นคนใช้เสียหมดทุกคน นั่นสิ นิสัยเสียมาก ไอ้ต้อมนี่ไม่รู้จะสั่งสอนกันยังไงถึงจะดี ต้องสั่งสอนกันมากๆและตลอดไปด้วย ไม่งั้นน่ะไม่สำเร็จ ยอดขวัญว่า คนอื่นคงสอนไม่ได้หรอกไม่มีทางพี่เดือนน่ะแกให้ท้ายกันจนเหลิงแล้วนี่ กันก็ไม่อยากเกี่ยวเกลียดขี้หน้าแม่เต็มเขาก็ไม่เอาเรื่องนี้ด้วยไปทำดูถูกเขาเข้าเลยหมดศรัทธาสอน วิทูลว่า นั่นสิ อ๋อไอ้หนูไหนชงกาแฟมาให้เหรอ อ๋อลืมไปเราชงใส่กระติกไว้แล้วขอบใจขอบใจมากของน้อยเขาล่ะ วิทูลกล่าวขอบใจเด็ก ของกันกินแล้วนอนไม่หลับว่ะกลุ้มใจ เลยให้ไปหาหนังสือมาให้อ่าน อ่านหนังสือบทละครเหรอ เปล่า ว่าจะให้เขาอ่านให้ฟังน่ะ ยอดขวัญตอบ ฮะ มันจะอ่านได้เหรอ วิทูลสงสัย อ้าว แกก็ไม่รู้ เขาเก่งพอตัวทีเดียว อ่านฉาดฉาน ยอดขวัญตอบ จบบทที่54